สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ แนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ สูตรเลขดับนะคะ แอดก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ยังติดตามรับชมรับฟังนะคะ เมื่อวานนี้ก็ขออภัยเลยนะคะ สูตรที่แอดไปก็ตายเนาะก็มาได้เลขฝันเลขธูปช่วยชีวิตนะคะ บางท่านอาจจะยังไม่ตามแล้วเนาะเลขธูป107 งวดก่อนนะคะ แล้วก็แปลง 18 นี่แหละ แล้วก็แปลงเอาเลขธูป31เนี่ยค่ะ แปลงไปแปลงมานะคะ ได้ 78 นะคะ แปลงเอาค่ะ แต่ว่ามันก็หลายตัวเนาะก็แปลงเอาค่ะ หลายๆท่านก็เห็นเป็น 378 318 นะคะเขาก็แปลงกันเอานะคะ ทุกคน ก็ขออภัยท่านที่ไม่ได้เนาะส่วนตัวแอดนี่ธูปที่หนึ่งในใจเลยนะคะ ไม่เคยทิ้งนะคะ นี่ธูปงวดก่อนนะคะ นี่คือธูปงวดก่อนนะคะ 017 ที่ให้นะคะ อันนี้เป็นธูปจุดหวยไทยนะคะ แต่แอดก็ให้ด้วยเนาะอันนี้เป็นธูปจุดหวยลาวนะคะ ที่ให้งวดก่อนนะคะเอ้ยตามตูดค่ะธูปตามตูดนะคะ 017เนาะงวดก่อนนี้ 107 นี่แหละค่ะ นี่นะคะ ธูปของงวดก่อน อันนี้เป็นเลขดับหวยลาวพัฒนานะคะ แต่ว่าแอดให้รู้สูตรหลักด้วยนะคะ สูตรหลักตารางเราก็แตก 3 ตัวไปนะคะ แตก 3 ตัวไปด้วยนะคะ เพราะว่าสูตรนี้จะให้ดูเฉพาะตอนที่สรุปนะคะ เฉพาะตอนที่สรุปก็เข้าตัวเจาะไปนะคะนี่ 71 นะคะ ไม่มีใครมองมาเลย แต่ว่า 71 71 นี่เป็นหวยที่แอดตามเกือบทุกงวดเลยนะคะ ทุกคนจะเห็นในสูตร 16 หางนะคะ 71 จะขึ้นมาตลอดนะคะ 71 70 แล้วก็ 72 นะคะ เป็นหวยที่ตามกันมานานมากเลยนะคะ แต่ว่าโอ้เสียดายนะคะ สูตร 16 หางตายค่ะ ตายก็คือตายเนาะว้าท่านที่พลาดก็เอาใหม่นะคะ เลขฝันนะคะ เลขฝันโอ้หลาย ๆ ท่านก็ได้เลขฝันนะคะ ก็ดีใจด้วยนะคะ โอ้ไม่คิดว่าจะมีคนเชื่อหลายท่านเนาะแต่ว่าแทนที่ถ้าสมมุติว่าเขาให้เป็นเลขอย่างนี้แล้วเราก็ซื้อเลขเลยไม่ต้องไปแปลอะไรเยอะแยะเนาะค่ะไอเราก็ไปหลงทางไปแปลเอานู่นเอานี่จับนู่นจับนี่กันอยู่ทั้งๆที่เขาให้เลขแล้วนะคะเอาก็กลัวมันมาตัวอื่นเนาะเด็กน้อยก็มีคนแปลเด็กน้อยนี่หนึ่งเต็มเลยนะคะ ในไลฟ์สดเนาะเอาเขกันไปเป็นแถวเลยนะคะ ที่ไหนได้เลขมันมาอยู่ตรงตัวที่เขาให้ข้อสอบเนาะโอ้หลาย ๆ ท่านก็ได้ก็ดีใจด้วยนะคะ ดีใจด้วย ดีใจด้วยนะคะ ส่วนตัวแอดก็เนี่ยแหละค่ะ ได้เอาไปจ่าย 16 หางนะคะ เพราะว่าอัดหนักจัดหนักจัดเต็มมากค่ะ เพราะว่าเป็นเลขรถเลขอายุเลขอะไรตัวเองเนาะ อุ้ย 17 นี่บ้านเลขที่แม่เลยนะคะ บ้านเลขที่แม่ที่อยู่อุบลหลายครั้งหลายครานะคะ ที่พลาด โอ้ แต่มางวดนี้ก็มองอยู่ค่ะ เห็น 712 เนาะ โอ้ มันมา 717 ที่จริงก็คือ 4 ตัวเลยเนาะ โอ้ ใครได้ 4 ตัวนี่ดีใจด้วยนะคะ แอดไม่ได้ค่ะ ไม่ได้ 4 ตัวนะคะ 4 ตัวไม่ได้นะคะ คิดไม่ถึงค่ะ คิดไม่ถึงว่ามันจะมานะคะ อันนี้เป็นเลขดับนะคะ ทุกคน เป็นเลขดับเด้อ เป็นแนวทางเลขดับ แต่ว่าให้ดูนี่ค่ะ ให้ดูสูตรหลัก ให้ดูสูตรอื่นก่อนนะคะ นี่ให้ดูสูตรหลานด้วยนะคะ ให้ดูก่อนนะคะ ดูกันไปนี่แหละค่ะ สู้กันไปค่ะทุกคน ก็ลงทุนกันพอสมควรนะคะ บางท่านก็ไม่ได้เลยก็ขออภัยนะคะ อู้ แอดก็อัดหนักเหมือนกันค่ะ สูตร 16 หางนะคะ โชคดีค่ะ ยังที่หนึ่งในใจยังเป็นเลขธูปนะคะ แต่ว่ามันก็หลายแนวทางเนาะ แล้วแต่คนชอบ แอดยังบอกอยู่ ดวงไผดวงมันค่ะ สูตรก็ทำให้แล้วเนาะ แอดก็ไม่รู้ว่าหวยจะมาตัวไหนนะคะทุกคน แอดก็บ่ฮู้อีหลีค่ะ จักมันสิออกตัวใด ตัวนั้นก็สวย ตัวนี้ก็น่าออกหมดทุกตัวนั่นแหละค่ะทุกคน โอ้ น่าเสียดายมากเลย ดูสูตรหลานสิคะ 0737 นางจับให้นะคะ แล้วตัววินของนางนี่แตกหมดเลยนะคะ บนล่างนี่ ตัววินของหลานแตกเลยนะคะ แตกแล้วเริ่มมาแล้วนะคะ นี่ใครจับ 3 ตัว วินคือเบิ้ลหามในวินนะคะ วินสูตรแอดนี่ อู้ วิน 6 ตัวยังไงก็คุ้มค่ะ บนล่างเลยนะคะ แถมแตก 3 ตัวอีกนะคะ ถามแอดว่าแอดไม่ฝันอีกบ่วันนี้ จะเอาไปซื้อหวยอื่นไหมคะ ถ้าว่าฝันมันก็ฝันนั่นแหละค่ะ แต่ว่าจะเอาไหมเอาไปซื้อหวยอื่น วันนี้มันไม่มีหวยอะไรนอกจากหวยฮานอยนะคะทุกคน แอดกำลังเปิดหาอยู่ โอ้ เลขฝันก็ดีใจด้วยกับทุกคนที่ได้นะคะ นี่แหละค่ะทุกคน หวยลาวอย่าไปทุ่มนะคะ โอ้ แต่แอดบอกแต่คนอื่นนะคะ ตัวเองก็จุก จุก 16 หาง ขออภัยด้วยค่ะ โอ้ 16 หางนี่ขออภัยเลยนะคะ โอ้ จังได๋จังตายคักแท้ โอ้ เรามาตายงวดที่ตัวเองมั่นใจด้วยนะคะ โอ้ย แอดมั่นใจค่ะ ค่ะ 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 นี่นะคะ อันนี้สูตรล้านนะคะ ทุกคน สูตรล้าน ดูสูตรล้าน 4781 นี่ค่ะ เอ้ย น่าเสียดายนะคะ นางจับ 70 กับ 37 นะคะ นี่ เฮ้ย หลานก็เจอแจ็คพอตไปหลายงวดแล้วนะคะเนี่ย นางจับไม่ได้เลยนะคะ แต่ว่าช่วงตัวเด่นนี่หลุด 2 งวดแล้วนะคะ ตัวเด่นเอาขึ้นผิด นางดันเอาประกบ 1 นี่ 18 นี่นางยังมีอยู่นะคะ นี่ 18 อุ้ย เสียดายมากค่ะ น่าเสียดายเนาะ เอางวดหน้าก็ดูทรงกันก่อนก็ได้นะคะ ลาวพัฒนานะคะ ออกแต่พี่น้องเนาะ ออกแต่พี่น้อง 17 นี่ตามกันมาหลายงวดมากๆ เลยนะคะ ในสูตรให้ 17 เยอะมาก อันงวดก่อนๆ หน้านี้เนาะ อันนี้เป็นสูตรหลักค่ะ สูตรพระเอกของเราตายนะคะ สูตรพระเอกของเราตาย โอ้ แต่สูตรนี้ไม่มีใครสนใจเลยมั้งนี่เนาะ สูตรหลักนะคะ เพราะว่างวดก่อนสูตรหลักหลุดนะคะ พอไปสูตรหนึ่งก็มาสูตรหนึ่งเนาะทุกคนเนาะ อุ้ย แทนที่ข่อยสิใจรักสูตรนี่ งวดนี้แม่หามันนี่ แทนที่สิเอาสูตรนี่ มันไปเลขธูปงวดก่อนนู่นนะคะ งวดนี้เลขธูปใครแปลได้ 7 โอ้ หลายๆ คนแปลได้ 78 เยอะเลยค่ะ นั่นแหละ และแอดก็ไปเล่นเอา เลขธูปนี่คือที่หนึ่งในใจนะคะ แต่ว่าต้องแปลงเอาค่ะทุกคน แปลงเอามันก็หลายตัวเนาะ แต่ก็ไปเฉพาะเลขธูปนะคะ ใครที่ไปเฉพาะเลขธูป โอ้ย แน่นอนก็เลขฝันข่อยนี่ เอาวันนี้แอดก็ฝันอีกได้ จะเอาไปเล่นหวยอื่นไหมคะ <laughs> จะว่าฝันไหมก็ฝันอีกแล้วนะคะ ฝันแบบ บ้าบอ ฝันแปลกมากค่ะแอด ทำไมถึงฝันแต่แบบนี้นะคะ เอ๊ะ แอดก็เลยว่า เอ๊ะ ทุกคนจะเอาไหมคะ เผื่ออยากไปเล่นฮานอยอะไรอย่างเงี้ยเหรอ แต่ว่า โอ้ย แต่ว่าเอาอยู่บนพวกมีหวยเป็นตาเล่นเลยค่ะ หรือจะเอาไปเล่นหวยอื่นบ่ เอา ถ้าเอาความฝันก็คอมเมนต์มานะคะ จะได้เล่าให้ฟังนะคะ มีคนเดียวคอมเมนต์ก็เล่าค่ะ แต่ถ้าแบบวันนี้มันไม่มีหวยสำคัญเนาะ ไม่เอาก็จะได้ไม่เล่าเนาะ เผื่อเอาไปเล่นหวยอื่นนะคะ แต่ว่าไม่รู้จะแม่นไหมนะคะ จะแม่นไหมนะคะ นี่ฝันก่อนจะตื่นเลยนะคะ ตื่นมาปุ๊บก็อัดคลิปให้ทุกคนเลขดับเลยนะคะ เมื่อวานนี้ อู้ เพลียสลบสไลเลยค่ะ เพลียจริงๆ ค่ะ เมื่อวานนี้ ขออภัยเลยเด้อ วันจันทร์นี้จักจะเป็นยังไงเนาะ ทุกคนก็ดูทิศดูทางหวยก่อนนะคะ ดูทิศดูทางหวยก่อนจะไปยังไงก็ เพราะว่าขนาดเจ้าของสูตรก็ยังตายเช่นเดียวกันนะคะ ก็สูตรก็พาตายนะคะ ไม่มีใคร โอ้ แอดก็ไม่รู้ว่าหวยจะออกอะไรนะคะ มีอะไรแอดก็เอาแบ่งปันทุกท่านหมดนะคะ ทั้งสูตร ทั้งฝัน ทั้งธูปอะไรไม่มีกั๊กค่ะ แต่ว่าอยู่ที่ใครจะเอาได้ไม่ได้นะคะ เพราะว่าแอดไม่รู้หวยจะออกอะไร ส่วนตัวเห็นไหม ส่วนตัวเจ้าของสูตรก็คือไปสูตรนั้นจริงๆ นะคะ ก็ตายจริงค่ะ ไม่ได้แบบว่า ไอ้นี่แล้วค่อยนี่ก็ตายจริงค่ะ แล้วก็ได้เอาพวกเลขฝันเลขธูปนี่แหละค่ะ ไปจ่ายนะคะ ไปจ่าย มันแล้วแต่ดวงคนจะแปลกันเอานะคะ ทุกคน แต่ว่าเลขฝันนี่ไม่ต้องแปลเลยเนาะ หลายๆ ท่านก็ได้ ขนาด 16 หางแอดก็ยังตายเหมือนกันกับทุกคนนะคะ นี่แหละค่ะ ขนาดสูตรอื่นเข้านะคะ แอดก็ไม่ได้ไปเหมือนกันค่ะ ก็ขออภัยเลยนะคะ ขออภัยเลย เอามาดูเลขดับของเราเนาะ เลขดับให้ไปที่ 5 นะคะ งวดนี้ยังดับอยู่ที่เลขอารมณ์ดีนะคะ ดับอยู่ที่เลขอารมณ์ดีให้ไปที่ 5 นะคะ ทุกคน 5 ค่ะ งวดนี้ยังดับอยู่ที่ 5 นะคะ วันจันทร์ที่ 20 ถูกต้องไหม วันนี้ 18 เนาะ 19 วันจันทร์ที่ 20 ค่ะ ให้ไปที่ดับ 5 นะคะ นี่นะคะ ของงวดใหม่โชว์ยาวเลยค่ะ เอาไปพิจารณากันดูนะคะ แอดก็เน้นก็ย้ำนะคะ ว่าเป็นเพียงแค่แนวทาง ส่วนตัวแอด แอดไม่สนเลขดับนะคะ แอดบอกก่อนนะคะ เจ้าของสูตรนี่ชอบทำเลขดับ แต่ว่าไม่สนใจเลขดับนะคะ ไม่สนใจเลขดับนะ โอ้ย เป็นหวัด ขออภัยเด้อ น้ำมูกจะไหล แอดนี่ไม่สนใจเลขดับค่ะ ขอแค่ตัวที่ชอบนะคะ ก็จัดเลยค่ะ เออเนาะ แอดบ่สนใจดอกค่ะ ใครชอบยังไงก็จัดไปนะคะ ทุกอย่างที่นำเสนอเป็นเพียงแนวทางนะคะ ทุกคน แอดไม่รู้จะหวยจะออกอะไรนะคะ ความมั่นใจของแอดมันก็มั่นใจอยู่หั้นแหล้ว แต่ลาวพัฒนามันก็ไม่ออกมาด้วยนะคะ จักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะ งวดเข้ามันก็เข้านะคะ แต่งวดไหนหลุดมันก็หลุดค่ะ ก็ขออภัยเด้อค่ะ งวดนี้ก็สู้กันใหม่นะคะ น่าเสียดายมากๆ เลยนะคะ 17 นี่ แต่ว่าหวยไทย 17 นี่แอดทุ่มมากเลยนะคะ โอ้โห แบบสุดฤทธิ์เลยค่ะ แล้วก็จำ 712 ที่แม่ให้ได้ไหมคะ เออ นั่นแหละ มันมาตรงกับเลขธูปของที่เราจุดหวยลาว 107 พอดีใช่ไหมคะ โอ้ 17 นี่เป็นหวยไทยนี่แอดทุ่มมากค่ะ เพราะเป็นเลขธูปนะคะ 17 กับ 294 นะคะ หวยไทยอ่ะ โห โห ทุ่ม ทุ่มมาก จักบาทแอดว่าสิ <laughs> 10 บาทค่ะ ทุ่มมากว่าติ เอานี่ละค่ะทุกคน เวลาเข้ามันก็เข้าเนาะหวย เอาสู้กันต่อไปนะคะ สู้กันต่อไป ใครที่ได้แอดดีใจด้วยนะคะ เป็นแค่แอดเน้นแล้วก็ย้ำก่อนนะคะ เป็นเพียงแค่แนวทางอยู่ที่คนจะตัดสินใจเอานะคะ เพราะว่าขนาดตัวแอดยังตัดสินใจพลาดนะคะ ก็เอาไปพิจารณา เอาหลายๆ แนวทางมาประกอบการตัดสินใจนะคะ ใครหมานใครเฮงใครปังแอดดีใจด้วยนะคะ เอาสู้ๆ กันเด้อทุกคน แอดก็ลงแนวทางให้เหมือนเดิมนะคะ จะเข้าจะหลุดก็เหมือนเดิมนะคะ โอ้ แต่เมื่อวานนี้สลบไสลเลย <laughs> เพลียมากค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดลาไปก่อนเด้อ ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปัง ขอให้โชคดี แตกสามตัวตรงทุกหวยที่จะเล่นนะคะ เอาคอมเมนต์มาค่ะ ถ้าอยากได้เลขฝันนะคะ จะเล่าให้ฟังนะคะ ก็จะอัดทั้งคลิปแล้วก็ไลฟ์สดให้เหมือนเดิมนะคะ มาพูดคุยกันได้นะคะ ขอบคุณนะคะที่ยังติดตามรับชมรับฟังนะคะ แนวทางแอดกับหลาน สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ